สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เจริมชีบ่ได้ไปอยู่ริมชีนะครับ มาอยู่ในบ้านครับ มื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องมากินส้มม่วงครับ ยามบ่าย ยามบ่าย เบิ่งครับ อื้อหือ น้ำจิ้ม เนี่ย บ่ได้ไปหาปลาครับ นี่เลยกินมะม่วงแทน มา มา พี่น้องมา ลองเบิ่ง ผ่านบ่ แบบนี้เลยครับ แจ๋ว นะครับ น้ำจิ้มจวดๆ มันเป็นเบื้องเลยครับ เป็นเฟียงเลย จิ้มเป็นกระปุกครับ นี่ จัดไป โคเล่ โคเล่ เข้ากันครับ โคเล่ โคเล่ หอมแดงนั่นจังหน่อย วิธีข้าม พี่น้องเบิ่งครับ มาหลบอยู่ข้างบ้านครับ ใต้รถ เป็นมะม่วงแรดนะครับ บ่ค่อยเปรี้ยว ลองเบิ่งน้ำลาย ดูน้ำลาย บ๊ายบายครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ ส้ม